เชียงใหม่เตรียมต้อนรับเทศกาลยี่เป็ง การบินเปลี่ยนแปลงและความปลอดภัย ท่าอากาศยานเชียงใหม่เตรียมตัวรองรับเทศกาลยี่เป็ง ซึ่งเป็นงานประเพณีที่มีการปล่อยโคมลอยการจัดการกับความเสี่ยงในการบินกลายเป็นหัวข้อร้อนแรง ในช่วงงานยี่เป็งท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ปรับเปลี่ยนและยกเลิกเที่ยวบินรวม 161 เที่ยวบินเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการปล่อยโคมลอยที่อาจกระทบต่อการบินโดยเที่ยวบินสุดท้ายจะบินได้ถึงเวลา 19 นาฬิกาเพื่อหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่อนุญาตให้ปล่อยโคมลอย นอกจากนี้ท่าอากาศยานยังเพิ่มความถี่ในการตรวจทางวิ่งและทางขับเพื่อเก็บซากโคมที่อาจปลิวเข้ามาในเขตการบินรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการปล่อยโคมอย่างใกล้ชิดและร่วมกับหน่วยงานความปลอดภัยในการสุ่มตรวจพนักงานในเขตการบินเพื่อรักษาความปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือการจัดการกับผู้โดยสารในช่วงเทศกาล การปรับเปลี่ยนเที่ยวบินนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการมากขึ้นเป็น 32,000 คนต่อวันเพิ่มขึ้น 17% จากปกติท่าอากาศยานเชียงใหม่จึงได้จัดเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นและเตรียมระบบบริการต่างๆเช่นเครื่องเช็คอินอัตโนมัติ CAS และระบบตรวจสอบบุคคลด้วยใบหน้า Biometric System เพื่อช่วยลดความแออัดและเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการ และนี่คือส่วนที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลยี่เป็งท่าอากาศยานได้จัดตกแต่งอาคารผู้โดยสารด้วยวัสดุจากธรรมชาติและงานหัตถกรรมพื้นบ้านพร้อมกับกิจกรรมสาธิตการทำกระทงจากดอกบัวและแจกกระทงกะลาให้ผู้โดยสารเป็นของที่ระลึก นายการันผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่กล่าวว่าในช่วงเทศกาลยี่เป็งการจราจรรอบสนามบินหนาแน่น จึงขอให้ผู้โดยสารเตรียมเวลาเดินทางล่วงหน้าและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย และนี่คือส่วนที่สร้างความคิดเห็นต่างกัน การปรับเปลี่ยนเที่ยวบินและการจัดการความปลอดภัยในช่วงเทศกาลยี่เป็งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมีคนคิดว่าการปรับเปลี่ยนเที่ยวบินเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากโคมลอยเป็นการดีแต่บางคนอาจคิดว่าเป็นการเสียใจนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางในช่วงเทศกาลคุณคิดอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นที่นี้